สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้เฮามา ฝึกในรูปแบบของเทคนิคลูกเล่น เพิ่มเติมนะครับเนาะลูกเล่นในคลิปนี้ก็เอาเป็นลูกเล่นง่ายๆผมเรียกว่า เป็นเขาเรียกว่าลูกขันรายการแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของการลูกเล่นคั่นรายการนะครับ ส่วนมากพี่น้องสังเกต เวลา <coughs> หลายๆท่านเล่นพิณเนี่ยนะครับ ที่แรกก็สิเล่นอยู่ข้างบนเนาะ คือที่ผมเล่นเป็นตัวอย่าง เล่นสักพักนึงแล้ว สิโดดลงมาเล่นอยู่ช่วงกลางนะครับ การที่โดดลงมาเล่นอยู่ช่วงกลางเนี่ย ตรงนี้ผมเรียกว่าเป็นการขัดรายการแล้วกันเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีลักษณะแบบนี้ นะครับลูกนี้สิมีเสมอนะครับอยู่ในลายพิณเนี่ย พี่น้องสิเห็นอยู่บ่อยๆแล้วก็คือไผเล่นก็คือต้องมาขันรายการอยู่ตรงนี้มาหยุดอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าช่วงลูกเล่นตรงกลางนะครับก่อนที่สิไหลลงมาลูกเล่นลูกน้อยใน คอพิณช่วงเสียงสูงๆนะครับ มันก็สิมี3ท่อนเนาะที่เฮาเล่นกันก็คือท่อนข้างบนก็สิเป็นการเล่นท่อนข้างบนหัวนะครับในลักษณะสมมุติว่า นะพี่น้องช่วงแรกที่เล่นนั่นคือ ลงกลางมัน นะครับ ตรงนี้คือเป็นช่วงกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิไหลลงมาพี่ ไหลลงมานะครับ เล่นอยู่ข้างหลัง เล่นข้างล่าง นะครับ มันก็สิเป็นช่วงๆถ้า ท่านที่ ฝึกอยู่เนี่ยนะครับทำความเข้าใจในสิ่งที่ คลิปที่ผมเฮ็ดลงไปครับหลายๆคลิปเนาะคือเฮาทำความเข้าใจว่า ฝึกช่วงนี้แล้วก็มาฝึกช่วงนี้ แล้วก็มาฝึกช่วงนี้นะครับแล้วเอามาต่อกันไหลขึ้นไหลลงนะพี่น้องมันก็มีแค่ส่ำนั้นล่ะ นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นไอเดียของเฮาเป็นลายต่างๆที่เฮาสิเอามาเสริมเข้าไปนะครับ บัดนี้ ลูกที่ผมว่าเป็นลูกขันรายการนี่คือตรงใดนะครับ ตรงนี้ถ้า พี่น้องเล่นลงมาบ่มาหยุดขันรายการอยู่นี่ ลายพิณมันก็สิบ่สมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องสมมุติว่าเฮา ก็ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้นะครับบ่มีผิดมีถูกนะครับสมมุติว่าเฮาโดดลงมาเลย นะครับพี่น้องได้บ่แต่ว่ามันเป็นสิแบบ ออกส้มๆจักหน่อยนะครับเสียงนะมันก็บ่สมบูรณ์นะเอาง่ายๆนะเพราะฉะนั้น การไล่โน้ตหรือว่าสเต็ปของการเล่นก็คือต้องไปตามระดับอยู่แล้วนะครับเฮาเล่นเฮาก็สิโดดลงมา จุดที่โดดลงมาก็คือ ตัวมีนะครับ หรือพี่น้องนับลงมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8ช่องที่8ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนาะอันนี้บ่ได้เฉพาะเจาะจงแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนมากแล้วจะมาโดดลงตรงนี้นะครับหรือเล่นในช่วง ขันรายการที่ผมมาก็สิเป็น นะครับอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ผมสอนกับผมก็ใช้ลูกนี้เป็นลูกเล่นตรงกลางนี่ไปสอนนะครับบัดนี้ มันจะมี3ช่องพี่น้องสังเกตเบิ่ง นะแล้วก็ เลื่อนลงมาชุดนี้ครับ นี่ครับ2ชุดนี่ นะ2ชุดนี่ คือเป็นชุดเล่นขันรายการ พอเฮาเล่นชุดนี้แล้วเนี่ย มันก็สิไหลลงมาลูกน้อยนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าเล่น1 2 3นี่ นะครับ3ตัวนี่ แล้วมันก็สิมา3ตัวนี้ บัดนี้เฮาสิเล่นลูกอื่นก็อยู่ใน3ตัว นะครับหลังจากนั้นจังสิ หรือสิลงแบบใดก็ได้หรือสิเป็น นั่นคือการ ที่สิไปต่อนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เล่นแบบใดง่ายๆนะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาตรงนี้ไปต่อยอดไปเสริมนะครับ3ช่องที่ผมบอกเนี่ย นะครับจำจุดช่องที่8ไปเลยโดดลงมาปุ๊บให้ดีดสาย2นะครับดีดสาย2เป็นสายเขาเรียกว่าเป็นสายเปล่าสายฟรี เสียงให้ตัวนี้คือลานะครับ มี มีลามี ลา มีลาโดมีลาโด มีโด เล มีลาโดมีโดเลลาโดนะครับ โน้ตมีลาโดมีโดเลลาโดเฮาก็ท่องเป็นมีลาโดมีโดเลลาโดใส่กับจังหวะนะครับ บัดนี้ ถ้าบ่ท่องโน้ตก็ให้ฟังเสียงเอา นะครับท่านใด ถนัดในเรื่องของการฟังก็ฟังตรงนี้นะครับแต้วแต้วได้แล้วแล้วเดี๋ยวบัดนี้ หลังจากเล่นชุดนี้แล้วก็ลงมาเล่นชุดนี้ ใช้เทคนิคอันเก่านะครับเล่นชุดนี้แบบใดก็เล่นชุดนี้แบบเดียวกันเสียงสิเปลี่ยนออกไปโดยการที่ว่าเราเคลื่อนช่องไปเสียงสิเปลี่ยนแน่นอนครับแต่ว่าการเล่นการดีดเทคนิคต่างๆนี่คือเก่าเบิด อยู่ที่เราสิโยกและให้เสียงเปลี่ยนนะครับบัดนี้ อีกเทคนิคนึงที่พี่น้อง คือตรงเนี้ย ถ้าเราฝึกได้ สิเป็นผลดีคือเสียงสิออกมา เขาเรียกว่ากลมกลืนแล้วก็เป็นลูกเสริมเหมือนกับเฮาเล่น โปไล่เขาเรียกว่าไล่เต้ยเต้ย1จังหวะเต้ย2จังหวะเต้ย3จังหวะนั่นเองนะครับคือการสะบัดปิกนะครับสังเกตเบิ่งได้พี่น้องถ้าผมเล่นจังหวะเดียว อันนี้คือเล่นจังหวะเดียวนะครับแต่ถ้าสะบัดปิกเข้าไปนำพี่น้องสังเกตเสียงฟังเสียงครับ เสียงมาจากไสมาจากนี่ครับ นะครับ สายที่หนึ่งดีดสองเทื่อขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เสียงสิเป็นในลักษณะของการเขาเรียกว่าเพิ่ม เขบ็ดนั่นเองลักษณะ สังเกตเบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่ง เนี่ยครับ ธรรมดา เพิ่มเข้าไปเพิ่มสะบัดเข้าไป ธรรมดา นะครับ ตรงนี้ให้พี่น้องไป ต่อยอดนะครับต่อยอดตัวเองฝึกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นคือให้จำเอา2ชุดเนี่ย ชุดละ3ช่องนี่นะครับ แล้วก็จังไหลลงนะพี่น้องไหลลงก็เล่นตามสเต็ป ของลูกเล่นของการไหลลงนะครับแล้วก็ขึ้นมาคือเก่านะพี่น้องเนาะนะครับก็มีสำนักนะครับมีสำนักที่ เป็น เทคนิคนะครับนำมาฝากพี่น้องใน คลิปนี้นะพี่น้องเนาะลองมาฟังบัดนี้ ลงครับ ช่องที่8ไหลลง ไหลลงครับ สุดก็ได้ โอเคครับพี่น้องฝากไว้สำหรับครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม